พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อที่19ถึงข้อที่20บันทึกว่า เราทั้งหลายรักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน ถ้าผู้ใดว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้าและใจยังเกลียดชังพี่น้องของตนผู้นั้นก็เป็นคนพูดมุสาเพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่แลเห็นแล้วจะรักพระเจ้าที่ไม่เคยเห็นไม่ได้ข้อคิดจากพระวจนะ กฎของความรัก 1. เพราะรับความรักจึงสำแดงความรัก คนที่ไม่สำแดงความรักคือคนที่ไม่เคยรับความรัก 2. คนที่รักพระเจ้าจะรักพี่น้องรักมนุษย์ทุกคน คนที่ไม่รักพี่น้องคนที่เกลียดชังมนุษย์คือคนที่ไม่รักพระเจ้า 3. ความรักที่มีต่อมนุษย์ที่มองเห็นเป็นเครื่องชี้วัดความรักต่อพระเจ้าที่มองไม่เห็น 4. ความรักแท้สามารถพิสูจน์ได้ด้วยการกระทำมิใช่เพียงแค่คำพูดขอพระเจ้าอวยพรค่ะ